คนบ่ได้แท้เราบ่
เบิด ตุนนั่นล่ะเป็น
ถ้าถ่ายผมถ่ายหล่อๆด้วยกันผมไม่ยอมดิ
มาเบิงเตรียมเตรียมของสิแจกพี่แจกน้องมื้ออื่นแม่นบ่พีท
ครับ
เนื้อเนื้อหยังนอ
เนื้อหมูครับ
เนื้อหมูเนาะ
บอกตามตรง
จ้าเนื้อหมู เพราะว่าเฮาสิเฮาสิให้กินลาบงัวแต่ว่าเฮาสิห่อหมูให้เนาะ
ครับ
จ้า นี่เตรียมไว้พี่น้อง มื้ออื่นบ่ต้องห่วง ได้ผู้ละบักหลายเลย เตรียมใส่ห่อใส่ ถุงให้เรียบร้อย กินอิ่มซะก่อนจังสิให้ห่อดอกเนาะ
ครับ
จ้ะ หลังจากกิน อิ่มหนำสำราญแล้วก็สิห่อให้ทุกคนทุกคนล่ะพี่น้องผู้มาซอยงานซอยการ คุณเจ้าภาพใหญ่เพิ่น
ครับสวัสดีครับ
ทำงานหนักตลอดเลย
ทำงานหนักตลอดแบกหามสู่
สู้ตลอดเลย
โอ้ยว่าแม่นดอก
ธรรมดา ธรรมดาแหละเนาะงานเจ้าของเนาะ
ใช่หมดเลย
จ้ะ
อันเนี้ยด่าสิ
เดี๋ยวนี้นะ
ว่าเล่นหรือว่ามันดี
พอดีเนาะ
เออเอาตามใจกัน
เว้าไปจังสั่นละ โอ้ยตะอ่อนซ่อนพี่น้องซอยกัน
คิดตั้งแต่
ร่วมไม้ร่วมร่วมไม้ร่วมมือ จ้ะ นี่สิใส่ถุงแบบนี้เด้อพี่น้อง ใส่เป็นถุงถุง นี่บ่พูดหนึ่งพวงเงิน นี่พูดหนึ่งพี่น้อง เฮาเฮ็ดเป็นชุดจังไดใบนี่พวงชุดชุดบ่
มาอ้างกันข่อย
ผมบอกเมียเจ้าอยู่
อยากกินอ่างแต่ข่อย มันคือว่าของในของเย็นแล้วมันก็เย็นดีเนาะ
อืมมือแข็ง
ยายยายถือของมาให้ข่อยสักคนใบหนึ่ง
บ่เก็บในเลือดเก็บมือแข็ง
ผู้ใดเป็นผู้อยู่รอเรากันเนาะมันนี่ ผู้ใดอยู่รอ
นี่
ที่มาหาใส่ใจต้องมีผู้ไป
ยายบาหลีเพิ่นล่ะเป็นผู้ชุกล้อ
อยู่รอ
ว่าไม่ได้เปรียบเขาแต่
คักขนาดเด้
ยายยวนว่า เล็กหน่อยก็มูยางน้ำกลนกันไหวหนู
เมื่อเทินได้
จังไดผู้เจ้าบ่ไปเนาะทำหน้าที่แทนเนาะ
โอ้ยทั้งนี้ยังลำบากนั่งคุยกันเนาะ
ดิ
นั่งคุยกันลำบากลำบาก
ที่เขาอยู่รอเด็กน้อยย่างน้ำกลนนะมึงบ่บาดมันจะ
ใช่กับพ่อมีแต่เหลวๆเนาะ
โอ้ยไป
มีแต่เหลว
พอเป็นกันพวกไปบ่บ่ได้ลื่นกันดอก จ้า สุขภาพสูสี เอาไปใส่เหรอ อุ้ยหน่อยไปใส่
บอกเพิ่นไปยืมตาสั่งอยู่ตุน
เหรอ
มันจังสิแล้วไว้
ๆน้อยก็เพิ่มที่ใหญ่ก็
เจ้าสิใส่ถุงละ
ถุงละหลายเนาะ
หลายจ้ะ
โอเค
อย่าเด้อ สิบ่ได้งานได้การ
อ้าว
เจ้านี่นิสัยบ่ดีเนาะ ซื้อแต่เหล้าไม่ให้คนกิน
เอาเพิ่นมักหยังไก่เพิ่นกินโลด มักอันใดก็จังซั่นล่ะเนาะ
ได้ยังไงก็ยอมนะครับ
อืม
เขาวางหันเห็นบักนั้นมาตั้งเชียง
หมูเขาเจ้าก็งามตัวละเนาะ
ข้ามข้าง
หมูงาม ตอน
ให้ถุงเปล่ามาสอนให้ข่อย ตาซ้าย ว่าสิหักหลังเจ้าเอาแคมปากอยู่
<laughs>
แคมปากก็ได้ถุงบ่
เออ
หักหลังกันขอใต้ทันทีบ่
ถ้าเอานี่ไปใส่เด้อจ้า
เดี๋ยวไว้
อันคาโต๊ะละเงินได้เนาะ
เอ้ยเราจะขายยังไม่ได้
โอเคค่ะ
หก
สำบายเนาะสมัยทุกมื้อเนาะ
ปากปลาไม่ข่อย
อ่ะอันทุกนี้หั่นละบ่
หาแม่จีบไม่ข่อยเด้อ
เหลือเท่านี้เนาะ
ตอนนั้นน่ะ
ไม่ได้กินหยัง
อ่ะเป็นยังไงตอนนี้มันคือตอนใหญ่แท้
เออเอามา
ตอนนี้ตอนสุดท้าย
ตอนสุดท้ายจ้ะ
เอาตอนใหญ่ๆมาไม่ไล่ลำใจเลย
แต่ว่าเนื้องามงาม
งามค่ะ
อืมเนื้องาม
เอาถุงมาไปย่างไปยัง เออเอาถุงใส่
แม่ขาดยาบ่ ฮะ
ขาดยาหยังซ้ำ
เออ บ่กินกาแฟบ่กินนั่นแต่ว่าใบกระท่อมกินของ
เอาเอาเอามาสั่งซอยกันบ่
เช็ดดากเช็ดดากมันดีๆหน่อย
เอาอันเอาอันนี้ห้องซะก่อน เอาเอาถุงขอถุงยางจ้ะกันกันอืมตอน
ย่ามีแนวเปลี่ยนเด้อเขาเจ้าสิว่าทายเด้อ
โอ้ยเอาอีกจักถุงกันคือจังบดนี่ อันใดจ้ะมามา
นี่เดี๋ยวจังสีหนาวเมียดปากไปเอา
เนาะอันนี้มันหลบเป็นจังใดดอกเว้ย
เอาคนละอันนี่เอาคนละอันค่ะ
ห้องสูงมันอันนี้
เอาถุงนี้ก็ได้น้อมจังไง พวกเงินเอาอันถุงมาทั้งผีน้ำในเด้อค่ะสิใส่
ถุงหิวป่ะจ้า
จ้า
เอ้าวัดสิยากเสียที่แม่บุญ
เดี๋ยวหน่อยเพิ่นสิ
เออ
เอาบ้านได้บ่เสียทีม โอ้ โอ้ยมีผู้มาแจกจะเป็นไข่กันยังวะ ไปตลาดเขาเจ้าท่วงว่าสันมันงาม
สวยแม่นบ่
สวย
บ่ บ่คือทีมสายลุยเฮาดอก
แม่น
มึงจะไปหยังพุ่นกูบอกว่าท่อนนี่ทีมสายลุยนี่
เจ้ามีเบอร์โทร
ด่าเมีย
เขาเฮ็ดจะขีด
ตีเหรอ
ขีดเอาหมอไปใส่เลย
ฮะ ถุงมาแล้วบ่พวกเงิน ถุงมาหรือยัง โอ้อ่ะสั่งบัดนี้
อันนี้พ่อเขาใส่หมอเลยป่ะ